สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาเช็คระยะ พัฒนาการลำไยนะครับ นะลำไยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น 19 เมษายนนะครับ ปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่ 20 กันยานะครับ ก็ครบ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนพอดี นี่ 5 เดือนก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ นะลูกเขาก็จะขนาด ประมาณ เหรียญสลึงนะครับ นะไม่รู้ว่าเป็นเบอร์อะไร นะเปรียบเทียบกับเหรียญสลึงแล้วกันนะครับ นะขนาดเท่าเหรียญบาทก็เริ่มมีแล้วนะครับ เท่าเหรียญบาท นะก็ จบ ขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนในช่วงระยะสร้างเปลือกไปนะครับ นี่ นะลูกเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเข้าสู่ระยะ นะครับ สร้างเนื้อ นะจะดูยังไงนะครับ หลังจากที่นะเราสร้างเปลือกแล้ว เราจะมาเปลี่ยนเป็นการ สร้างเนื้อนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะ ถ้าคนที่นะชำนาญแล้วนะครับ ก็จะดูที่ นะ สีของเปลือกเนี่ย นะก็จะดูออกนะครับ นะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับ มือใหม่ก็ง่ายๆนะครับ แกะออกมานะครับ เด็ดมาแล้วก็แกะดู นะครับ แต่จริงๆแล้วนะให้แกะดูเปลือกเขาด้วยนะครับ เปลือกเขาจะมีอยู่ สองชั้นนะครับ แต่อันนี้ผมแกะผมจับมือเดียวนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าระยะสร้างเนื้อ นะครับ เราสร้างตอนไหน เนี่ยครับ ก็คือ เม็ดในเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น สีดำ นะครับ เป็นสีดำทั้งลูกแล้ว นะทั้งเม็ดแล้ว นะครับ รอให้เขาเป็นสีดำอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นสีดำสีน้ำตาลเนี่ยทั้งเม็ดนะครับ เราก็จะสร้างเปลือกได้ นะครับ เนี่ยครับอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสร้างเนื้อได้แล้ว นะครับ บางทีเราก็กำหนด อายุเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาจะพัฒนาเร็วพัฒนาช้านะครับ แต่ละส่วนไม่เหมือนกัน เราต้องนะให้ชัวร์นะครับ ให้ดีที่สุดก็คือ เราแกะดูเลยนะครับ แกะดูเลย นะแล้วก็เช็คดูเปลือกของเขานะครับเปลือกเขายืดหยุ่นไหม เห่อเปลือกไหมนะครับเห่อเปลือกก็คือแบบ เปลือกมันหนาเกินไปแบบใช้สูตรที่ว่า สร้างเปลือกอะไรที่มันเข้มข้นเกินไปนะครับ นะอะไรที่มันเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ น้อยเกินไปก็ไม่ดีให้อยู่ นะครับ ให้อยู่ที่ความพอดีนะครับการสร้างเปลือก นะ เราลองต้องลองแกะดูนะครับแกะ นะครับแกะเปลือกดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะนี่นะครับ อันนี้ผมแกะเปลือกนะครับแกะเปลือกก็คือ ตัวนี้จะเป็น เปลือกชั้นนอกนะครับชั้นนอกเนี่ยเห็นไหม คือมันจะไม่หนาเกินไปนะครับแล้วก็ไม่บางเกินไปแล้วก็ เปลือกชั้นในเนี่ยเขาจะมีความยืดหยุ่นเวลาเราแกะเนี่ย มันจะ ไม่ขาดนะครับไม่ค่อยขาดเนี่ยแกะอย่างเงี้ย นะครับ แกะอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวลองฉีกดูเปลือกสีขาวนี่นะครับ นี่อันนี้คือเราฉีกแล้วก็ลอกออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือเปลือกเห็นไหมเขาเหนียวมากเลย ดึงไม่ค่อย เนี่ยครับ ดึงออกมา แล้วที่สำคัญนะครับเวลาเราแกะนะครับ มันจะไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำนะเนื้อเขาจะแห้ง นะครับเนี่ยเห็นไหมผมแกะออกมา เห็นไหมเห็นมือผมเปียกไหมไม่เปียกเลยนะ เนี่ย อันนี้คือลักษณะลำไยที่มีคุณภาพนะครับ เนี่ยเปลือกชั้นในนะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเราเช็คเปลือกนะครับคือเขาจะขยายลูกได้แค่ไหนนะครับ เนี่ยจะขยายลูกได้โตไหมนะครับเราเช็คตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็มาสังเกตนะครับลองผ่าลูกดูก็ได้นี่ผ่าลูกดูนะครับ เราจะเห็น ตรงกลางนะครับก็คือเม็ดในนะครับ นะแล้วก็ นะถัดออกมาก็จะเป็นนวลนะครับหรือว่าเนื้อ ของลำไย แล้วก็ให้สังเกตที่ความหนาของเปลือกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยคือเปลือกชั้นนอกเปลือกชั้นในนะครับรวมกัน นะนี่มีอยู่3ส่วนนะครับก็คือเม็ดใน นวลเนื้อแล้วก็เปลือกนะครับ นี่คือเนื้ออันนี้คือฉีกให้ดูนะครับนี่เนื้อของเขา อันนี้คือเม็ดในเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนสีเป็นสี ดำปนน้ำตาลนะครับทั้งเม็ดและไม่มีสีขาวแล้วนะครับ นี่อันนี้คือใน ส่วนการเช็คระยะ ที่เราจะบำรุงดูแลในระยะ สร้าง นวลเนื้อลำไยนะครับ นะแล้วก็ให้ได้คุณภาพด้วยแล้วก็ประคับประคองสีผิวของเขาเห็นไหมครับ สีผิวเนี่ย มันจะไม่เป็นสีเขาเรียกว่าอะไรสีส้มๆสี น้ำตาลสีแดงว่างั้นเถอะ มันก็จะเป็นสีเหลืองปนเขียวนะครับ ยังสีเหลืองปนเขียว เนี่ยคือลักษณะของเปลือกที่ดีนะครับ นะครับอันนี้คือรายละเอียด นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่นะ ตรงต้นเขาต่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้สูตรไหนในการ สร้างเนื้อนะครับ มาดูที่ ต้นนะครับ ดูนะครับเขาก็ นะเอ็นลงหมดแล้วนะก้มลงแล้วอันนี้ต้นเล็กนะเนี่ยต้นเล็กต้นแค่นี้เอง เนี่ยครับ ในการกำหนดสูตรนะครับในการสร้างเนื้อนะครับ แต่ละสวนนะครับก็จะ มีความ แตกต่างนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละสวน อาจจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เราต้องมาวิเคราะห์นะครับในแปลงของเราเนี่ยนะครับลำไยหนึ่งช่อเนี่ยมันรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าการติด นะครับการติดเม็ด นะครับตั้งแต่ระยะ เป็นดอกนะครับ อาจจะติดไม่พร้อมกัน นะ ส่วน นะสวนผมนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเอาส่วนใหญ่เป็นเกณฑ์นะเนี่ย ระยะเนี้ย ก็คือผมแกะดูนะครับสุ่มแกะดูหลายๆต้นนะครับแกะดูลูก นะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ก็คงจะได้ใช้สูตร15เสมอนะครับบวก15 12 17นะแล้วก็ นะเติม แมกนีเซียมกำมะถันนะครับ นะก็คือเทอร์โบไทโอแมก แล้วก็ liquid iron นะครับก็คือเป็นธาตุเหล็ก นะ เนี่ยดู แล้วดูลักษณะใบนะครับลักษณะใบสีของเขาเริ่มจะตกเหลืองบ้างนะครับก็ต้องใส่ ตัวใบกรีนนะครับใบกรีน นี่ นะแล้วก็ นะถ้าช่วงนะครับกำหนดที่ผมจะฉีดพ่นนะช่วงนั้น ถ้ามีฝนตกนะครับถ้ามีฝนตกลงมา ก็อาจจะต้องเติมเกรดวอลด้วยนะครับเกรดวอล นี่ ก็จะมีอยู่นะครับ อยู่ 4-5 ตัวนะครับตัวปุ๋ยแล้วก็อย่าลืมเติม สารเสริมประสิทธิภาพเข้าไปด้วยนะครับ นะอาจจะเป็นเกรดกรีนก็ได้นะครับ นะหรือว่า เติม ถ้าเป็น ฝนชุกนะครับก็อาจจะเติมพวก แว็กฟรีนะครับแว็กฟรี นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเติมเชื้อรานะครับ นะยาฆ่าเชื้อราก็ดูเอาว่า นะ แต่ละพื้นที่นะครับมีฝนตกมากตกน้อยยังไงนะครับ นะ ผมก็ เนี่ยถ้าณเวลานั้นนะครับณเวลา วันฉีดนะคาดว่าจะฉีดอีกสัก 4-5 วันนะครับข้างหน้า นะอันนี้คาดการไว้ก่อนนะครับแต่ว่านะการจัดปุ๋ยจัดยาต้องดูตาม ลักษณะหน้างานที่เราจะฉีดตอนนั้นด้วยนะครับสภาพอากาศ เมื่อประมาณ6วันที่แล้วนะครับผมก็ยังใช้สูตรสร้างเปลือกนะครับ นะส่วน ชาวสวนท่านใดนะครับที่ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็สร้างเปลือกไปก่อนได้นะครับระยะเนี้ย เราจะบอกเป็นเดือนไม่ได้นะครับว่าจะ สร้างเปลือกกี่เดือนนะครับ ช่วงระยะกี่เดือนจะสร้างเนื้อนะครับอาจจะบอกไม่ได้ต้องมาประเมินเนี่ยครับประเมิน ดูว่าในสวนของเราเนี่ยมี พัฒนาการของลำไยเนี่ยอยู่ในระยะไหนนะครับเราก็จัด ตัวปุ๋ยตัวยานะครับตามระยะนั้นๆนะตามพัฒนาการแล้วก็สภาพอากาศนั่นเองนะครับ นะใครที่ สนใจนะครับ อยากจะ พัฒนาการลำไยไปพร้อมๆกับผมเนี่ย นะดูแลบำรุงไปพร้อมๆกัน นะครับมีระยะคล้ายๆกันนะครับก็สามารถ นะโทรมาปรึกษาส่วนตัวได้นะครับแล้วก็หรือว่าจะ แอดไลน์มาก็ได้นะครับ เนี่ยเพราะว่าแต่ละสวน นะผมก็ นะต้อง วิเคราะห์ก่อนนะครับ วิเคราะห์ก่อนที่จะนะบอกว่า จะใช้ตัวไหนบ้าง แต่ละสวนพัฒนาการไม่เหมือนกัน นะ นี่ดู ลูกแค่นี้นะครับน้ำหนักมันประมาณเนี้ย นะน้ำหนักก็ น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ ครับ ช่อนี้น่าจะดกเกินไปนะเนี่ย ครับ นี่ลูกแค่นี้นะครับนี่น้ำหนักมันเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย โอเคนะครับก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ นี่ การ ทำลำไยคุณภาพนะครับ นะเดี๋ยวเรามา อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ